ดูที่กาฬสินธุ์บ้างนะครับ ที่บริเวณองค์พระธาตุยาคูตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสย ทางมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับได้นำนักศึกษาฟ้อนรำฟ้อนบูชาพระธาตุยาคูที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวของใบเสมาตามตำนานสมัยทวารวดี และมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เหมาะสมกับชุมชน ภายใต้โครงการมหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนศิลปะและวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุขชัยเจริญไวยเจตรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก็บอกว่า มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมหรือว่าสกสว ได้วิจัยและพัฒนาพื้นที่ทางวัฒนธรรมทวารวดี เมืองฟ้า แดดสงยางกาฬสินธุ์ครับด้วยการพัฒนาท่ารำสักการะพระธาตุยาคูให้สอดคล้องกับศิลปะวัฒนธรรม ให้ชุมชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วม โดยใช้แรงบันดาลใจนะครับจากใบเสมาพิมพาพิลาบครับจนนำไปสู่การถ่ายทอดออกมาเป็นศิลปะการฟ้อนรำที่อ่อนช้อย เป็นมาตรฐาน มีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม และเหมาะสมกับชุมชน โดยชุดการแสดงผลงานวิจัยครั้งนี้นะครับก็เป็นการฟ้อนรำสักการะพระธาตุยาคู ฟ้อนรำเพื่อความเป็นสิริมงคล และฟ้อนรำนะครับเพื่อใช้งานบุญประเพณีต่างๆด้วยนะครับ ดูฮะท่ารำชดช้อย อ่อนช้อยงดงามจริงๆนะครับตามประเพณีพื้นบ้าน ในพื้นที่แถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะแล้วก็เป็นงานใหญ่ของปีอะค่ะที่ในแต่ละปีจะจัดกันไม่กี่ครั้งก็จะมีงานบุญประเพณีที่สอดคล้องกับงานใหญ่ของบรรพบุรุษแบบนี้นะคะหรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา
ครับ ครับ
ก็เชื่อมร้อยกับภูมิปัญญาวัฒนธรรมของคนในพื้นที่อยู่แล้วนะคะคนในพื้นที่ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
นานทีปีหนปีหนึ่งจะมีอยู่ด้วยกันไม่กี่ครั้งก็จะได้แต่งองค์ทรงเครื่องแต่งกายด้วยชุดสวยงามแล้วก็มาฟ้อนรำกันต้องมีการซ้อมก่อนเพราะงานงานหนึ่งนี่รวมตัวกันหลายพันเป็นหมื่นคนนะคะนางรำก็แต่งตัวกันมาเอาให้สวยที่สุดเลยในวันนั้นค่ะ
ฮะ งดงามจริงนะถ้าเกิดว่าเราเห็นประเพณีอันงดงามแบบนี้นะครับ เอาจะมาเอาไม้ฉายดูบ่อยๆถือว่าเป็นการชี้เป้าช่วยกันนะฮะลงพื้นที่ไปเพราะว่านี่ข่าวล่าสุดมาบอกว่า หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะเผื่อว่าคนไทยเนี่ยจะไปเที่ยวกันเพราะว่าเดี๋ยว วัคซีนเนี่ยใกล้จะได้ละนะผลออกมาดีละนะฮะ
ค่ะ ไม่ต้องวัคซีนนะคะสัปดาห์หน้ามีวันหยุดยาวแล้วด้วย
โอ้โหหยุดยาวเลยเนี่ย
4 วัน
ไปกาฬสินธุ์ก็ได้นะฮะ